พี่โบแม่งแบบคลั่งไคล้มาก
ใช่
แล้วตัวจะต้องกินให้ได้
ใช่
มึงมันก็ข้างอะไรมันก็ข้างเป็นอย่างๆจริงๆมันตัวข้างเขาอะตัวข้างเขาข้างใครเขามานานมากเลยอะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel
โบโยชัย Channel จ้าจ้าแล้วเนี่ย เจอ
ทุกคนทุกคนงง
งงเลยตกใจหน้าปกแบบลุงโจ๊ะโจ๊ะ
ทำไมแม่งอยู่ที่บ้าน
ทำไมมึงอยู่ที่บ้านวะกำลังจะไปไปไม่ทันไม่ใช่ต้องบอกทุกคนก่อนแบบนี้ว่าพี่โบแม่งแบบคลั่งไคล้มากเหมือนแต่ก่อนตอนนั้นที่ตัวคลั่งไคล้ After ยำ
ใช่
แล้วตัวจะต้องกินให้ได้
ใช่
มึงมันก็ข้างอะไรมันก็ข้างเป็นอย่างๆจริงๆมันตัวข้างเขาอะตัวข้างเขาคลั่งไคล้เขามานานมากเลยอะ
โอ้โห
เอ
พูดอย่าง
อก็เลยต้องบอกก่อน ว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปท้องไง
ท้อง
เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้เลย
ลำบากไปลำบากก็เลย
แล้วถ้าไปรอคือลูกค้าลุงเยอะมากต้องไปรอแบบชั่วโมง2
ใช่
ชั่วโมงเงี้ยพี่โบก็รอไม่ไหวแต่ว่าอยากกินมาก
ใช่แล้ว อยากจัด
คือต้องบอกว่ายูทูบเบอร์เกือบทุกช่อง
เกือบจะเป็นพันล้านช่องแล้วที่ไปกับลุง
ไปถ่ายลุงแล้วเราก็ดูแล้วเราก็แบบว่า
<laughs>
แล้วพี่โบชอบกินเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เลยอยากรู้
แล้วก็เลยอยากจะกิน
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องทำกินเอง
ไหนอ่ะนี่ไง
ของเรานะคะ
ต้องโดนนักที
ไหนทำเสียงลุงโจโจ
จ้าจ้า
ถ้างั้นวันนี้นะคะ
วันนี้มาลำทำกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวมาดูแจ๊ะแจ๊ะก่อน
บอก FC ทุกคนก่อนว่าเราจะทำเมนูอะไรแบบคล้ายๆของลุงบ้าง
เมนูนั้นก็คือนี่เลยเกาเหลาหอยนางรม นี่เป็นหอยนางรมแบบนี้แล้วก็เป็นน้ำเกาเหลาแบบราดลงไป ไม่เมาไม่ขายสั่งอย่างไหนก็ได้ยังเกา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกาเหลากุ้งสดเกาเหลากุ้งสดเดี๋ยวไปให้เรียกแม่มาชิม เกาเหลากุ้งสดอ่ะ2 เมนูแล้วนะ2 เมนูแล้วนะตัวส้มตำ
นี่ครับ
เป็นส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
โคตรพริกโจ๊ะของลุงเลย
โจ๊ะโจ๊ะของลุงเลยนี่พริกแห้งพริกสด
นี่ นี่ นี่
ตัวรู้ไหมว่าเวลาลุงเขาทำอ่ะเขาจะทำเป็นน้ำเนี่ยน้ำคล้ายๆแบบน้ำสต๊อก
ใช่มันเต็มครกอ่ะ
เต็มครกเลย เราจะทำแบบนั้นเลยเริ่มเลยไหม
มาดิ
มาพอเห็นลุงโจ๊ะโจ๊ะนะใส่เข้าไปคือนี่เลยพริกแห้ง
มา
โจ๊ะโจ๊ะ
เนี่ย จ้าจ้า
โอ้เดี๋ยวนะนี่กูตามกี่จานวะเนี่ย
ทำขู่ทำขู่
อ๋อ
อุ้ยลุงไม่แสบมือมั้งไงวะ
โอเคมาจะเป็นรสชาติยังไงวะเนี่ยตัวมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
จ๊อกจ๊อกจ๊อก ใส่มะนาว
นี่โอ้ย จ้าโอ้ย โอ้โห
มาพร้อม โอเคพร้อมไหม
อิ่มแล้วครับผมกินหมูแต่เดียวอิ่มแล้วครับ
<laughs> อย่าเพิ่งดิ นี่นะคะก็คือ
โอ้โห
ส้มตำจั๊วจั๊ว
แล้วทำไม
เจาะเจาะ
จั๊วจั๊ว
ไหนพูดอีกที
จั๊วจั๊ว
จอแจ๊
อ่ะใครจะเริ่มก่อนสองคนใครจะเป็นผู้สละชีพ
มาเดี๋ยวยิ้มกินเอง
ตัวเหรอเอาอันไหน
ใช่เอานี่ด้วยเอานี่เอานี่เอานี่
นี่คือ
หอยอีลม
เกาเหลาหอย
เกาเหลาหอยอีลม
เกาเหลาหอยนางรมนะคะ
เฮ้ยอันนี้แม่สนใจหอย
จ้าจ้า
โอ้ หอยนางรม
ไม่มีเฮียอะไรเลยมีแต่เพชร
จริงเหรอ
รสมีรสอะไรอยู่บ้างเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะต้องใส่มะนาวเพิ่มอันนี้ต้องใส่มะนาวเพิ่ม
ไม่ต้องแล้วมันได้อยู่อ่ะ
ไหนไหนของแม่โอ้โหดูแม่กินแต่หอยอ่ะแม่ไม่กินพริกอ่ะ
โอ้ยแม่คุกก็สุดยอดแล้วนะโอ้ยแต่ให้แม่กินเผ็ดขนาดนั้นเดี๋ยว พาแม่ไปโรงพยาบาลอ๋อกระถินนี่หว่านั้นน่ะ
อ่ะแค่นี้พอแค่นี้พอ
มาถึง เป็นไงโจโจ้ด้วยพูดด้วย
โจ๊ะโจ๊ะ อร่อยหวาน
จริงเหรอ
หวานหอย
หวานหอยก็แม่ไม่กินน้ำกินเนื้อเลย
น้ำ
แม่กินแต่หอยอ่ะ
กิน
จานที่สองคือเกาเหลากุ้งสด
เกาเหลากุ้งสดอันนี้ signature ลุงเหมือนกัน
ตัวกินได้เหรอตัวแพ้กุ้ง
เอา
เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยวันนี้
นะ
ครึ่งตัวพอนะ
ได้เพราะว่าพี่ยิ้มแพ้กุ้งนะคะทุกคน
เพราะว่าเขาแพ้กุ้ง จ้าจ้า
ต้องโจ๊ะด้วย
กินไอ้นี่ด้วย
ดูไม้สั่นเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเหงื่อทำไมใต้ตามาแล้วอะ
ออกไปวิ่งมาครับ แม่ลองไหม
แม่ลองหน่อยนึงหน่อยเดียวหน่อยเดียว
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ยเป็นไง เป็นไงแม่หวานไหม
หวานเนื้อกุ้งหวาน
กุ้งหวาน ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดก็ไม่ได้กินพริก
เพราะแม่ไม่กินพริกแม่กินน้ำมัน
ตัวนี้
โอเคเมนูถัดไป นั่นก็คือ
โรยนะโรยนะ
โรยเลย
กูไม่เจอเส้นเลยเนี่ย
ของลุงก็ไม่เจอเส้นเหมือนกัน
เหรอ ของแท้นะเนี่ย
ไหน
ขอนี่นะ
ได้
อ่ะ โทษ เอานะ เอานะ เอานะ
เอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ยังหือไม่หายเลย
โอ้ย
จ้าจ้า
อันนี้ขนมจีนหรือมะกอเนี่ย
มะกอ
มะละกอ
ทำไมเหมือนขนมจีนเลย
อ่ะแม่ลองคำนี้นะคะ แม่ลีขอชิมคำนี้เลย
เอานะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
น้ำลายแตก
ทำไมแตกอ่ะ
งับเขาให้ทุกคน
แม่โจ๊กไม่ออกแล้วอะ
อร่อย
สบายสบาย
จริงเหรอแม่ อุ้ยแม่เอาอีกว่ะแม่เอาอีกคำมาตัว
แม่เอามะเขือเทศ
เป็นไง
โหไม่ไหวว่ะ
ฮะ
แสบเหงือกแสบเหี้ยอะไรหมดเลย
ใช่ใช่เอาขอมะเขือเทศอีกอันนึง
เป็นไงทุกคน บอกเลยว่า อันนี้เราตำกินกันเอง
มันยิ่งกว่า 2,000 เม็ดอีกอะ
แล้วเราจะกินกันเองแต่ว่าหอยนางรมเนาะเขาบอกว่าไอ้หอยนางรมเนี่ยเขาบอกเด็ด
แต่อันนี้อร่อย เขาชอบอันนี้
น่าจะอร่อยกว่านี้เยอะ แต่เราทำตามแบบสไตล์เราไง
ดูจากภาพไง อยากนักอยากหนามาเลย
นี่เขาต้องอันนี้เลย
มา
ไม่ชอบหอยเหรอ
นี่เอาแค่2เส้นพอ
ให้ลองดูโจ๊ะโจ๊ะเนี่ย
เอาแค่นี้ เผ็ดทุกอนู แต่ต้องบอกเลย
แม่นั่งร้องไห้อ่ะตัว ดูดิ
<laughs>
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ
ป่ะ เดี๋ยวที่เหลือนี้เดี๋ยวเยลเดี๋ยวโอตื่นมาเดี๋ยวเรามากินกันต่อ ดูดิเดี๋ยวให้ดูความเหงื่อแตกไหม ใต้ตา
อือหือ
ไหนซิไหนซิ
แต่อร่อยอร่อย
มันเผ็ดแต่แบบว่า มันอร่อยเนาะ
ต้องยอมรับ คารวะอาลุงโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพี่ยิ้มและพี่โบจะไปให้ได้เลย แต่วันนี้ขอกินแบบของก๊อปปี้ไปก่อน
เป็นไงคะทุกคน
โอ้โหหน้ากูทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย ฮะ
มาก
หน้ากูทำอะไรมา
โอเคทุกคนเป็นยังไง ไหนใครเคยกิน ใครเคยไปกินที่ร้าน ส้มตำรีจ๊อยโจโจ้ของลุงแล้ว
คอมเมนต์มาหน่อยเร็ว
ลองมาคอมเมนต์หน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงเด็ดดวงแค่ไหนหรือว่าโจ๊ะแค่ไหน แต่วันเนี้ยเราลองมาทำแบบตามเหมือนตามจินตนาการที่เราเห็นของลุงใน YouTube อะไรเงี้ยเพราะเราอยากกินมากแม่โบอยากกินมากและสัญญาเลยว่าเดี๋ยวคลอดแล้วจะไป มันน่าจะอร่อยกว่านี้แน่นอนอ่ะคือของลุงมันต้องอร่อยกว่านี้แน่นอนไม่งั้นคนไม่ไปกินเยอะขนาดนั้นหรอกใช่ไหม เฮ้ยแต่วันนี้ทำไมตัวกินเยอะจังอะ
เดี๋ยวให้ดูคืนนี้มันจะต้องดิ้นทุรนทุรายในห้องทำงาน
อร่อยเหรอ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ ตัวพอแล้ว วันนี้
โจโจ้ อร่อย
จริงเหรอ
อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะพริกแห้งกับพริกสดผสมกันแบบที่ลุงทำเนี่ยเยี่ยมว่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว3คนเราขอไปจ้วงส้มตำ
มันอร่อย
ไม่ใช่ขอไปจู้ๆก่อน
คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ส้มตำรีจ๊อยลุงโจโจ้ด้วย
ไอดอลเรา
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปกินแน่นอนนะคะทุกคนโอเค
โอ้ย
คลิปนี้ลาไปก่อน
เอาไปก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BO YOSHI channel นะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไรเด็ดๆ มากินกันอีก โอเค บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จ้าจ้า
โจโจ้